เมื่อชีวิตมีปัญหา เมื่อพายุโถมเข้าใส่ ความหวังทั้งหัวใจ ขอฝากไว้ที่พระองค์ พระองค์ไม่เคยทอดทิ้ง ให้ต้องเดินอยู่ลำพัง ชีวิตคือความหวังในพระองค์
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังที่รักทุกท่าน ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ ความหวังเปลี่ยนชีวิต Hope Changes Life กับดิฉัน ดรจริยาสอนมิยุรา ที่จะอยู่เป็นเพื่อนคุณในช่วงเวลานี้ ช่วงเวลาที่เราอาจจะรู้สึกอ่อนล้า เหนื่อยใจ หรืออาจจะรู้สึกเหมือนไม่เหลืออะไรเลยในชีวิตค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ วันนี้ดิฉันอยากชวนคุณผู้ฟังที่จะฟังอะไรบางอย่าง สิ่งที่บางทีเราอาจจะลืมไป ซึ่งนั่นก็คือความหวังค่ะ คุณผู้ฟังเคยมีช่วงเวลาแบบนี้ไหมคะ วันที่ทุกอย่างพังลงตรงหน้า คนที่เคยอยู่ใกล้ก็หายไป เงินก็หมด หนทางก็ไม่เห็น วันที่เราอยากจะหายไปจากโลกนี้สักพักหนึ่ง เพราะไม่รู้จะอยู่ต่อไปเพื่ออะไร อยู่ไปทำไม แต่ในวันที่ดูเหมือนไม่เหลืออะไรเลย สิ่งหนึ่งที่ยังคงอยู่เงียบๆในใจของเราเสมอ ก็คือความหวังค่ะ มันอาจจะไม่ได้ส่งเสียงออกมา แต่มันไม่เคยจากไปไหน คุณผู้ฟังเชื่อไหมคะ ความหวังไม่ใช่เรื่องของความเพ้อฝัน มันคือพลังเงียบๆที่กระซิบเราว่า พรุ่งนี้อาจจะดีกว่าวันนี้ก็ได้นะคะ ความหวังไม่ได้การันตีว่าเราจะสำเร็จ แต่มันทำให้เรายังเดินต่อได้ แม้ไม่มีแสงสว่าง แม้จะล้มซ้ำแล้วซ้ำอีก แต่ความหวังจะบอกเราว่า ล้มได้ แต่ขออย่าหยุดค่ะ ถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่าไม่มีใคร ขอให้คุณรู้ไว้ว่า คุณยังมีตัวเอง และถ้ารู้สึกว่าไม่เหลืออะไร ขอให้คุณจำไว้ว่า คุณยังมีความหวัง และบางครั้งแค่นั้นก็พอแล้วค่ะ คุณผู้ฟังคะ รายการความหวังเปลี่ยนชีวิต Hope Changes Life ไม่เพียงแต่จะพาทุกท่านไปค้นหาความหวังในชีวิต แต่จะนำท่านให้ดำเนินชีวิตด้วยความหวัง เพื่อความหวังนั้นจะเป็นจริงขึ้นมาในชีวิตของเราค่ะ ซึ่งนั่นหมายถึงเรายังมีโอกาสที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับชีวิตให้ดียิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการค้นพบสิ่งใหม่ๆ หรือแม้แต่การเรียนรู้ที่จะรักตัวของเราเองมากขึ้น ทุกวันใหม่คือโอกาสใหม่ในการเริ่มต้นค่ะ และความหวังก็จะเป็นแรงขับเคลื่อนที่ทำให้เราไม่หยุดนิ่งค่ะ ช่วงนี้นะคะคุณผู้ฟังขอให้พักฟังเพลงกันก่อนค่ะ แล้วกลับมาฟังเรื่องราวข้อคิดดีๆ ในหัวข้อ ความหวังแสงสว่างในวันที่ไม่เหลืออะไร
หากมีใครคนนั้น เขาทำใจเธอให้เปลี่ยนเปลี่ยนแปรไป จากใจ เพราะใจเธอทำให้เศร้าฝากความจริง ฝากไปของใจใครคนหนึ่ง คอยคนหนึ่งรำพึงแต่เธอ หากไปดีมีรัก รักจงมันคงแน่นอนหากคลายคลอนจากลา น้ำตาเธอคงล้นเอ่อบอกความจริง เถิดนะฉันมาเอาใจเพียงเธอ คอยพบเธอละเมอเมื่อหา หากวันนี้เขาคงทำเธอผิดหวัง หากวันนั้นฉันยังมีชีวิตอยู่ จะดูแล ปลอบใจ ให้เธอลืมความหลัง ใจฉันยังรอเธอไม่ห่าง จดจำคำคำนี้ฉันมีคำเดียวที่บอกออกจากใจ ฝากกายไม่คลายดวงใจให้วันเธอรอคอยแต่เธอรักเธอเธอคงมั่น คอยนับวันให้เธอกลับมา หากวันนี้เขาคงทำเธอผิดหวัง หากวันนั้นฉันยังมีชีวิตอยู่ จะดูแล ปลอบใจ ให้เธอลืมความหลัง ใจฉันยังรอเธอไม่ห่าง จดจำคำคำนี้ฉันมีคำเดียวที่บอกออกจากใจ ฝากกายไม่คลายดวงใจให้วันเธอรอคอยแต่เธอรักเธอเธอคงมั่น คอยนับวันให้เธอกลับมา เธอรอคอยแต่เธอรักเธอเธอคงมั่น คอยนับวันนี้เธอกลับมา
คุณผู้ฟังคะ ความหวังแสงสว่างในวันที่ไม่เหลืออะไร เป็นหัวข้อที่น่าสนใจใช่ไหมคะ ติดตามนะคะกับประเด็นเรื่องราวดีๆ ที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ฟังที่จะดำเนินชีวิตไปด้วยกันด้วยพลังแห่งความหวังค่ะ ในช่วงเวลาที่โลกทั้งใบดูเหมือนจะปิดประตูใส่เรา เสียงรอบข้างก็เงียบ หัวใจเต็มไปด้วยความสับสน สิ้นหวัง และความกลัวนั่นคือช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่าชีวิตของเรานั้นไม่เหลืออะไรอีกแล้ว คุณผู้ฟังเคยมีความรู้สึกแบบนี้ไหมคะ แต่แม้ในวันที่มืดมิดที่สุด ก็ยังมีบางสิ่งเล็กๆค่ะ ที่ยังคงอยู่กับเราเสมอ สิ่งนั้นคือความหวังค่ะคุณผู้ฟัง ความหวังเป็นพลังที่ผลักเราให้ก้าวออกไปข้างหน้า หลายคนอาจจะมองว่าความหวังเป็นเพียงความฝันลมๆแล้งๆ หรือการหลอกตัวเองในวันที่ชีวิตล้มเหลว แต่ในความเป็นจริงแล้วนะคะ ความหวังไม่ใช่การหลอกตัวเองค่ะ มันคือการยอมรับว่าแม้สถานการณ์ตอนนี้จะย่ำแย่แค่ไหน แต่เราก็ยังมีพลังที่จะก้าวต่อไปได้ค่ะ ความหวังทำหน้าที่เป็นแสงเล็กๆ ที่ส่องนำทางเราในความมืดค่ะ แม้ไม่สามารถขจัดปัญหาได้ในทันที แต่มันทำให้เรายังคงลุกขึ้นได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ และบางครั้งนะคะ แค่การลุกขึ้นไหวในวันพรุ่งนี้ ก็คือชัยชนะแล้วสำหรับบางคนค่ะ ความหวังเปลี่ยนวิกฤตให้กลายเป็นจุดเริ่มต้นค่ะคุณผู้ฟัง ในประวัติศาสตร์โลก เรื่องราวแห่งการพลิกฟื้นชีวิตมากมาย ต่างเริ่มต้นจากจุดที่ต่ำที่สุดนะคะ จุดที่ไม่มีทรัพย์ ไม่มีคนอยู่เคียงข้าง ไม่มีอะไรนอกจากความเจ็บปวด แต่สิ่งหนึ่งที่คนเหล่านั้นไม่ยอมสูญเสียก็คือความหวังค่ะ ความหวังทำให้แม่คนหนึ่งยังคงตื่นมาทำงานหนักทุกวัน เพื่อให้ลูกได้มีอนาคต ความหวังทำให้ผู้ป่วยยังคงยิ้มได้ค่ะ แม้ต้องต่อสู้กับโรคร้าย ความหวังทำให้ศิลปินคนหนึ่งไม่ยอมวางพู่กันนะคะ แม้โลกจะไม่เคยมองเห็นผลงานของเขา และวันหนึ่ง โลกก็ได้เห็นค่ะ เพราะความหวังไม่ได้วัดกันที่ขนาด แต่วัดกันที่การไม่ดับสูญหายไปค่ะ แม้จะเป็นเพียงประกายเล็กๆที่ส่องอยู่ในใจของเรา มันก็เพียงพอแล้วที่จะเปลี่ยนทิศทางของชีวิตเราค่ะคุณผู้ฟัง ซึ่งเหมือนแสงเทียนเล็กๆในห้องมืด ต่อให้สว่างไม่มาก แต่มันก็ทำให้เรามองเห็นทางเดินได้อีกครั้งค่ะ หากวันนี้คุณผู้ฟังรู้สึกว่าไม่เหลืออะไรเลย ขอให้คุณรู้ไว้ว่าคุณยังเหลือความหวัง และบางครั้งความหวังเพียงน้อยนิดนี่เอง คือสิ่งเดียวที่คุณต้องมีค่ะ ก่อนที่วันหนึ่งมันจะเติบโตเป็นแรงใจ กลายเป็นเปลวไฟที่ลุกโชติช่วง จุดชีวิตให้ลุกขึ้นใหม่อีกครั้งค่ะ คุณผู้ฟังคะ คนเราทุกคนล้วนแต่มีความหวังค่ะ แต่ละคนก็ล้วนแต่ต้องการความสมหวัง บางคนไม่วางใจในผู้อื่นก็จะทำทุกอย่าง โดยใช้ตัวเองเป็นหลักเป็นศูนย์กลางค่ะ เพื่อไปให้ถึงเป้าหมาย จะได้ไม่ผิดหวัง นั่นก็คือฝากความหวังไว้กับตัวเอง ให้เราไปฟังกันค่ะว่า ผู้ที่ทีมงานไปสัมภาษณ์มานั้น ฝากความหวังไว้กับใคร หรือไว้กับอะไร เขาไม่ได้เป็นคริสตชนนะคะ ไม่ได้เชื่อในพระเจ้าองค์พระเยซูคริสต์ ซึ่งเขาได้ให้เกียรติมาเป็นส่วนหนึ่งของรายการความหวังเปลี่ยนชีวิตของเราค่ะ ไปฟังกันค่ะในช่วงเสียงแห่งความหวังค่ะ
ช่วงเสียงแห่งความหวัง
ชื่อทวัฒน์ครับนามสกุลชัยวงศ์ครับ ตอนนี้ก็ประกอบวิชาชีพวิทยุครับผมก็เป็นวิทยุกระจายเสียง เอฟ เอ็ม ครับก็ฝากไว้กับภรรยาและลูกที่บ้านครับ ในครอบครัวครับ คนที่บ้านเนี่ยเป็นเป็นเราจะบอกว่าเป็นเพื่อนคู่คิดเป็น เป็นกำลังใจเป็นแรงใจแรงผลักดัน ช่วงปัจจุบันก็เรื่องของภาวะเศรษฐกิจเนาะที่ว่าทุกวันนี้เราขยับไปทางไหนต้องใช้เงินเราก็ต้องหารายได้นะครับ เพื่อให้เราอยู่ต่อในในโลกใบนี้ ก็พยายามคิดถึงคนรอบข้างนะปรึกษาหารือคนในบ้านเรียกว่าเพิ่มกำลังใจครับขึ้นมาครับนึกถึงทุกคนในโลกใบนี้ดีกว่าว่าเขาเขาก็อยู่ได้เราก็ต้องอยู่ได้เลย
เมื่อรักอิงแอบดวงใจแนบชิด ตราตรึงสุดซึ้งยามเราใกล้ชิดกัน ต่างรู้ใจกันและกัน ทุกนั้นไม่หวั่น เพียงต้องการให้เธอเคียงคู่ฉันไป เก็บฝันวันเก่า ในความเงียบเหงา คนเดียว เปลี่ยวนักตัวเราเศร้าไม่คลาย ก่อนนั้นเธอเป็นดังเงา เหงาเพราะเธอไกล มีแต่ความเสียใจทนเจ็บ หัวใจ บอกแล้วใจ ในส่วนลึก ไม่เคยนึกแท้จริงนั้นเธอไร้ความจริงใจ หลอกแม้คน คอยห่วงใย มอบใจรักภักดีแล้วเธอยังทำ ภาพความทรงจำคอยย้ำรักซึ้งไว้ตรึงดวงใจ ยิ่งวันเวียนไปแล้วเธอทำไมกลับลืม แอบไปมีใครมาทิ้งฉันไว้ทุกคืนวันฉันเหม่อ มองภาพเธอครั้งใดใจเจ็บเหลือเกิน เก็บฝันวันเก่า ในความเงียบเหงา คนเดียว เปลี่ยวนักตัวเราเศร้าไม่คลาย ก่อนนั้นเธอเป็นดังเงา เหงาเพราะเธอไกล มีแต่ความเสียใจทนเจ็บ หัวใจ บอกแล้วใจ ในส่วนลึก ไม่เคยนึกแท้จริงนั้นเธอไร้ความจริงใจ หลอกแม้คน คอยห่วงใย มอบใจรักภักดีแล้วเธอยังทำ ภาพความทรงจำคอยย้ำรักซึ้งไว้ตรึงดวงใจ ยิ่งวันเวียนไปแล้วเธอทำไมกลับลืม แอบไปมีใครมาทิ้งฉันไว้ทุกคืนวันฉันเหม่อ มองภาพเธอครั้งใดใจเจ็บเหลือเกิน มองภาพเธอครั้งใดใจเจ็บ เหลือเกิน ยังจำไว้ ในใจ นั้น ยังจำไว้ ในใจ นั้น ยังจำไว้ ในใจ นั้น ยังจำไว้ใจฉันยังเจ็บเหลือเกิน
คุณผู้ฟังคะ ในชีวิตของคนเราบางช่วงเวลาอาจโหดร้ายเกินจะรับไหว บางครั้งเราต้องสูญเสียทุกอย่าง สูญเสียทรัพย์สิน งาน คนรัก ศักดิ์ศรี หรือแม้แต่แรงใจที่จะมีชีวิตต่อไปค่ะ เมื่อถึงจุดหนึ่งที่เราไม่เหลืออะไรเลย ใจของเรามักจะเงียบ มืด และว่างเปล่า แต่นั่นแหละค่ะ คือจุดที่ความหวังทำงาน ความหวังคือแสงสว่างเล็กๆ ที่ส่องเข้ามาในใจของเรา แล้วบอกเราว่า ชีวิตเรายังไม่จบ แสงนั้นเล็กมาก แต่พอที่จะพาเราคลำหาทางออกจากความมืดได้ค่ะ และนั่นก็คือสิ่งที่ทำให้หลายต่อหลายคนลุกขึ้นได้ใหม่จากศูนย์ หรือแม้แต่ต่ำกว่าศูนย์ค่ะ อาจารย์มีตัวอย่างจากเรื่องจริงมาแบ่งปันนะคะคุณผู้ฟัง บุคคลที่ไม่เหลืออะไรเลย แต่ลุกขึ้นมาได้ เจ เค Rowling ค่ะ จากคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวผู้ไร้งาน สู่ผู้เขียน แฮร์รี่ พอตเตอร์ นะคะ ก่อนที่โลกจะรู้จัก แฮร์รี่ พอตเตอร์ โรลลิงเคยเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว ไม่มีงานทำ มีเพียงเงินสวัสดิการ เธอเคยคิดจะจบชีวิต เพราะรู้สึกว่าชีวิตมืดมนไม่เหลืออะไร แต่เธอยังมีสิ่งหนึ่งอยู่ในใจค่ะ คือความหวังว่าเรื่องที่เธอเขียนจะมีคนเห็นคุณค่า แม้สำนักพิมพ์จะปฏิเสธเธอถึง สิบสอง แห่งนะคะ แต่เธอก็ไม่หยุดส่งค่ะ จนในที่สุดหนังสือที่เธอเขียนในร้านกาแฟ ก็กลายเป็นวรรณกรรมเปลี่ยนชีวิตหลายล้านคน และเปลี่ยนชีวิตของเธอจากศูนย์สู่หนึ่งในผู้หญิงที่ประสบความสำเร็จที่สุดในโลกค่ะ คุณผู้ฟังคะ ทำไมความหวังถึงเป็นแสงสว่างในวันที่ไม่เหลืออะไร เพราะความหวังไม่ใช่สิ่งที่ต้องใช้เงิน ไม่ต้องใช้คนรอบตัว ไม่ต้องรอให้ทุกอย่างพร้อมค่ะ ความหวังคือพลังที่เกิดขึ้นในใจของเรา แม้ในขณะที่ร่างกายไม่มีกำลัง และหากเรารักษาความหวังนั้นไว้ แม้มันจะเล็กเพียงแค่เท่าเปลวเทียน มันก็สามารถที่จะจุดไฟให้ชีวิตทั้งชีวิตลุกขึ้นใหม่ได้ค่ะ หวังว่าคุณผู้ฟังจะได้รับแรงใจ มีพลังในการดำเนินชีวิตด้วยความเข้มแข็ง มุ่งมั่น และอดทนนะคะ ไม่พ่ายแพ้ต่อปัญหาอุปสรรคอย่างง่ายๆค่ะ คุณผู้ฟังคะ ได้เวลาที่เราจะมาเติมเต็มพลังแห่งความหวังให้กันแล้วนะคะ วันนี้พบกับศาสนาจารย์วุฒิชัย ถิ่นวนาค่ะ ผู้ประสานงานของคริสตจักรภาคที่หนึ่งเชียงใหม่ ไปฟังกันค่ะในช่วงบุคคลแห่งความหวัง Person of Hope ค่ะ
ช่วงบุคคลแห่งความหวัง
ความหวังเปลี่ยนชีวิต
อยากจะท้าชวนและแล้วก็หนุนใจนะครับพี่น้องที่ได้ติดตามในรายการนี้ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนท่านจะเป็นใครถ้าจะเป็นพี่น้องต่างความเชื่อไม่สำคัญอะไรเลยและสิ่งที่อยากจะย้ำเตือนสำหรับทุกท่านก็คือว่า พระเจ้า องค์พระเยซูคริสต์ไม่ใช่เป็นศาสนาครับแต่ในพระคัมภีร์ได้ตรัสชัดเจนว่าพระองค์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดของโลกซึ่งนั่นหมายความว่าไม่ใช่เฉพาะสำหรับคริสเตียนแต่ว่าเป็นสำหรับทุกทุกคนที่ต้องการพระองค์พระองค์ก็จะเป็นความหวังให้กับเราเป็นความรอดให้กับเราและเป็นทางออกให้กับเรา และในโอกาสนี้ ผมเองอยากจะเชิญชวนครับท้าชวนแล้วก็หนุนใจพี่น้องทุกท่านนะครับด้วยพระวจนะของพระเจ้าตอนสุดท้ายนะครับซึ่งปรากฏอยู่ในพระคัมภีร์ ฟิลิปปีบทที่สี่ข้อสิบสามท่านเปาโลได้ตรัสว่า ข้าพเจ้า เผชิญทุกสิ่งได้ โดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้าไม่ว่าพี่น้องจะเผชิญกับเหตุการณ์ใดๆของชีวิต เราเชื่อว่าพระเจ้าจะสามารถ ที่จะได้ยินสิ่งที่เราทูลกับพระองค์สื่อสารกับพระองค์และสิ่งที่เราจำเป็นพระองค์จะตอบให้กับพี่น้องทุกท่านได้ในโอกาสนี้ก็ขอองค์พระผู้เป็นเจ้าที่ทรงโปรดนำและอวยพระพรพี่น้องทุกท่านสวัสดีครับ
ไม่ต้องรักเธอฟ้า แต่ขอให้รักเธอเดิมไม่ต้องมี เพิ่มเติม แต่รักไม่น้อยลงไป ไม่ต้องรักจนชั่วนิรันดร์ ตราบที่ฉันนั้นยังหายใจ ขอให้เหมือนเดิม ขอให้เหมือนเดิม ไม่ต้องรักฉันจนล้นฟ้าไม่ต้องหาถ้อยคำหวานๆอย่างที่เคยบอกกันก็ยังซึ้งอยู่ ขอแค่รักคำเดียวเท่านั้นหมายถึงฉันคนเดียวเท่านี้อยากจะฟังอีกทีว่าเธอรักฉัน ไม่ต้องรักเธอฟ้าแต่ขอให้รักเธอเดิมไม่จึงมี เพิ่มเติม แต่รักไม่น้อยลงไปไม่ต้องรักจนชั่วนิรันดร์ ตราบที่ฉันนั้นยังหายใจ ขอให้เหมือนเดิม ขอให้เหมือนเดิม ไม่ต้องฝืนตัวเองเพราะฉันไม่ต้องฝันจะเป็นเหมือนใคร ก่อนเคยเป็นอย่างไรก็เป็นเหมือนเก่า รักเท่านี้ที่เคยให้ไว้ รักเท่าไหนก็ไม่สำคัญ บอกว่ายังรักกันต้องการเท่านี้ ไม่ต้องรักเธอฟ้าแต่ขอให้รักเธอเดิมไม่จึงมี เพิ่มเติมแต่รักไม่น้อยลงไปไม่ต้องรักจนชั่วนิรันดร์ตราบที่ฉันนั้นยังหายใจ ขอให้เหมือนเดิม ขอให้เหมือนเดิม ขอแค่รักคำเดียวเท่านั้นหมายถึงฉันคนเดียวเท่านี้ อยากจะฟังอีกทีว่าเธอรักฉัน ไม่ต้องรักเธอฟ้าแต่ขอให้รักเธอเดิมไม่จึงมี เพิ่มเติมแต่รักไม่น้อยลงไปไม่ต้องรักจนเชื่อนิรันดร์ ตราบที่ฉันนั้นยังหายใจ ขอให้เหมือนเดิม ขอให้เหมือนเดิม ไม่ต้องรักเธอฟ้า แต่ขอให้รักเธอเดิ มไม่ถึงมีเพิ่มเติมแต่รักไม่น้อยลงไปไม่ต้องรักฉันเชื่อนิรันดร์ตราบที่ฉันนั้นยังหายใจ ขอให้เหมือนเดิม ขอให้เหมือนเดิม
คุณผู้ฟังคะ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันในช่วงเวลานี้นะคะ พบกันใหม่ในวันที่คุณผู้ฟังยังต้องการกำลังใจ จากเรื่องราวดีๆ จากรายการของความหวังเปลี่ยนชีวิต Hope Change Life ค่ะ ตอนนี้เวลาของรายการก็ใกล้จะหมดลงแล้วนะคะ หวังว่าประเด็นในวันนี้ ความหวังแสงสว่างในวันที่ไม่เหลืออะไร จะเป็นข้อคิดเป็นคำแนะนำช่วยคุณผู้ฟังในการนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดีค่ะ หากคุณผู้ฟังท่านใดต้องการที่จะเรียนรู้เคล็ดลับในการดำเนินชีวิตด้วยความหวัง ซึ่งนำไปสู่การประสบความสำเร็จในชีวิตและมีความสุข คุณผู้ฟังสามารถติดต่อเรามาได้นะคะ ทีมงานมีหนังสือเล่มเล็กๆที่มากด้วยคุณค่าและความหมายส่งไปให้ค่ะ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะคะ เพียงคุณผู้ฟังติดต่อเรามาที่สื่อมวลชนเสียงสันติ ตู้ปนหนึ่งสามหนึ่ง ปนจเชียงใหม่ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ ห้าศูนย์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  หรือสะดวกโทรศัพท์เข้ามาก็ได้ค่ะ ที่หมายเลข ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สอง หก ห้า สี่ ค่ะ สะดวกส่งมาทางอีเมลก็ได้นะคะ วี โอ พี แอท voice of peace ดอท โอ อาร์ จี ค่ะ วันนี้ขอลาคุณผู้ฟังด้วยถ้อยคำแห่งความหวังที่ว่า ตราบใดที่คุณยังมีความหวัง คุณยังมีพลังที่จะลุกขึ้นใหม่ได้เสมอ อย่าหยุดหวัง แม้จะไม่มีอะไรเหลืออยู่เลย เพราะบางครั้ง ความหวังคือสิ่งสุดท้ายที่เราต้องมีก่อนที่จะได้ทุกอย่างกลับคืนมา พบกับดิฉัน ดอกเตอร์จริยาสอนมยุรา และทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติ กับเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปนะคะ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกๆท่าน สวัสดีค่ะ
สิ่งดีๆมากมายที่พระองค์ประทานในข้า วันเวลาที่ได้มาใช้เพื่อทำอะไร ทรัพย์สิ่งของที่มีอยู่จะเก็บเอาไว้ให้ใคร หากชีวิตสิ้นสุดลงแล้วจะเกิดประโยชน์อะไร ขอทรงเปิดหัวใจขอทรงให้สายตากำหนดวัน เวลาให้ชีวิตข้ามีความหมายขอทรงเปลี่ยนหัวใจ ให้เป็นเหมือนพระทัยพระองค์ที่ทรงรักทรงห่วงผู้คนทุกๆคน สิ่งดีๆมากมายที่พระองค์ประทานในข้า วันเวลาที่ได้มาใช้เพื่อทำอะไร ทรัพย์สิ่งของที่มีอยู่ จะเก็บเอาไว้ให้ใคร หากชีวิตสิ้นสุดลงแล้วจะเกิดประโยชน์อะไร ขอทรงเปิดหัวใจ ขอทรงให้สายตา กำหนดวันเวลาให้ชีวิตข้ามีความหมายขอทรงเปลี่ยนหัวใจ ให้เป็นเหมือนพระทัยพระองค์ที่ทรงรักทรงห่วงผู้คนทุกๆคน ขอทรงเปิดหัวใจ ขอทรงให้สายตา กำหนดวันเวลาให้ชีวิตข้ามีความหมายขอทรงเปลี่ยนหัวใจ ให้เป็นเหมือนพระทัยพระองค์ที่ทรงรักทรงห่วงผู้คนทุกๆคน ขอพระองค์ใช้เราให้เป็นเกลือและแสงสว่างทรงนำทางผู้คนมากมายนับล้านคน